วันนี้ช่อง Car Review จะพาทุกคนมาพบกับสุดยอดยนตรกรรมสายลุยจากอเมริกา นั่นก็คือ Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า รถ SUV สายพันธุ์แท้ที่เกิดมาเพื่อการผจญภัยอย่างแท้จริง ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Jeep ได้ปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูดุดันขึ้น พร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารที่เหนือระดับ มาเริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับกระจังหน้าทรง เจ็ด ช่องเอกลักษณ์ของ Jeep ที่ถูกปรับให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าเป็นแบบเลดพร้อมวงแหวนฮาโลสีฟ้าให้ความรู้สึกเท่และโดดเด่นบนท้องถนน กันชนหน้ามีการเสริมความแข็งแกร่งด้วยวัสดุแบบออฟโรด และยังมีตะขอลากสีแดงที่แสดงถึงความพร้อมในการลุยทุกสถานการณ์ ล้อของรุ่นนี้เป็นแบบออฟโรดขนาดใหญ่พร้อมยางออลเทอเรนที่สามารถขับข้ามภูเขาทะเลทรายหรือป่าได้อย่างไม่มีปัญหาบอดี้ของรถถูกออกแบบมาให้มีความสูงจากพื้นพอสมควร เพื่อให้เหมาะกับการลุยทางทุรกันดารอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ประตูและหลังคายังสามารถถอดออกได้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Wrangler เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจี๊ปได้ออกแบบให้มีความดุดันและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน เบาะหนังแท้สีดำเย็บด้ายแดงให้ความรู้สึกสปอร์ต พร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Alpine ให้เสียงกระหึ่มทุกการเดินทาง ระบบควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางไว้อย่างลงตัวทั้งพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone และช่องชาร์จ ยู เอส บี ครบทุกตำแหน่งความปลอดภัยก็ไม่แพ้ใคร Wrangler Rubicon มาพร้อมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนกล้องมองรอบคันและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive ใต้ฝากระโปรงคือขุมพลังเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดหก ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ full-time พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายทั้งหน้าและหลัง ทำให้สามารถลุยเส้นทางโหดๆได้แบบไร้กังวล ใครที่เป็นสายลุยสายแคมป์สายเที่ยวป่า หรือแม้แต่สายแต่งรถ Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์สมรรถนะเหนือชั้นและความสะดวกสบายที่ครบครัน สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ สามจุดห้า ล้านบาท และอาจมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามสไตล์การใช้งานของแต่ละคน ถ้าคุณชอบการผจญภัยชอบความแตกต่าง และต้องการรถที่พร้อมจะไปกับคุณทุกเส้นทาง Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ใช่ที่สุด ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Review ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้ากับรถรุ่นเด็ดๆแบบนี้อีกแน่นอนขอบคุณที่รับชมครับ